สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel แฟรี่ซิสต้า สถานีหัวใจนะคะ วันนี้ซิสขอมาทำแบบ Collective นะคะ หรือการ Random ไม่มีตัวเลือกนะคะ ไม่มีตัวเลือก เรามาเล่นกันเลยว่า ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างแล้วเขาคิดถึงเราไหมนะคะ เราไปส่องหัวใจเขาคนที่อยู่ในใจเรากันจ้า ว่าตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้างแล้วเขาคิดถึงเราไหม ไปดูกันค่ะว่าไพ่วันนี้การทำแรนดอมวันนี้เนี่ยไพ่อยากพูดกับใครนะคะ ไปดูพลังงานของเพื่อนๆ ที่จะเป็นเจ้าของคลิปคลิปนี้กันนะคะ ไปดูซิว่าไพ่อยากจะบอกกับใคร อยากจะพูดกับใครในหัวข้อนี้นะคะ The Sun ไพ่อยากจะพูดกับใคร อยากจะบอกกับใครวันนี้ King of Pentacles Queen of Cups โอเค สิ่งที่ซิสอยากจะบอกนะ ไพ่ชุดนี้กองนี้ ไม่ใช่กองนี้สิ วันนี้ที่มาทำแรนดอมนะคะ อยากจะสื่อสารกับคนที่ มีพลังงานแบบนี้นะ ตอนนี้คุณรู้สึกสดใส คุณรู้สึกมีชีวิตชีวา คุณรู้สึกเหมือนแบบได้กลับมาดีด้ามาเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง คุณกำลังมีความสุขอยู่กับชีวิต คุณกำลังมีความสุขอยู่กับตัวเองนะคะ และซิสก็เห็นเหมือนมีใครบางคนที่เข้ามาในชีวิตคุณแล้วเขาก็มาทำให้จิตใจของคุณแบบวิวว้าววิวว้าวแบบนี้นะคะ The Sun มีความสุขจังเลย มีกำลังใจจังเลย มีความชื่นใจจังเลย แล้วถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณกำลังไปตกหลุมรัก หนุ่มผู้นี้นะคะ ลุงหินของเรานะคะ ไม่ค่อยหือ ไม่ค่อยอือ ไม่ค่อยแสดงท่าทีอะไร มีความนิ่งๆ มีความ เอ่อ อ่านเขาไม่ออก ดูเขาไม่ออก เขาคิดอย่างไรกันแน่ มีแต่สายตาเล็กๆ หรือมีรอยยิ้มที่มุมปากน้อยๆนะคะ พอให้ทำให้คุณกระชุ่มกระชวยหัวใจเวลาเดินผ่าน ถ้าคุณเป็นฝ่ายหญิงนะ คุณกำลังตกหลุมรักนะคะ หรือคุณกำลังมีใจให้กับ ชายที่มี character แบบนิ่งๆนะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายมาดูนะ คุณก็อาจจะแบบเป็นคนเก๊กๆหน่อย <laughs> เป็นคนเก๊กๆหน่อย แล้วคุณก็รู้สึกดีใจมีใครมาสนใจคุณ แล้วเขาก็ดูเหมือนเป็นคนใจดี เป็นดูเหมือนเป็นคนที่แบบอาจจะมีครอบครัวแล้วหรือมีลูกติดนะคะ เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้นะคะ กำลังมีบรรยากาศแบบนั้นเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ แล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกแบบ มีความสุข แล้วก็มีความตื่นเต้นในชีวิต ชีวิตดูมีสีสัน มีพลังงานดีๆนะคะ ซิสพูดได้ประมาณนี้ พลังงานของเพื่อนที่เป็นคลิปคลิปนี้สำหรับคุณนะ คุณกำลังมีใครบางคนที่อยู่ในใจ คุณกำลังคิดถึงใครบางคน คุณกำลังรักใครบางคนอยู่ แล้วเขาก็มีบรรยากาศที่แบบทำให้คุณมีความสุขนะคะ กองนี้กลุ่มนี้ไม่ใช่สำหรับคนที่กำลังรู้สึกแย่ รู้สึกท้อแท้ รู้สึกกำลังทุกข์นะ คุณมีความสุขกับความรักที่เกิดขึ้นในใจค่ะ โอเค ทีนี้ไปดูกันคนที่คุณคิดถึงนั้นนะ ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ คนที่คุณคิดถึงนั้น ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง ขอช้าๆนิดหนึ่งนะ ซิว่าคุณเพิ่งได้คุยกันนะ คุณเพิ่งได้คุยกัน อาจจะคุยกันทางแชท อาจจะคุยกันทางโซเชียล หรืออาจจะได้เจอกันจริงๆ เดินผ่านกันไปผ่านกันมาแล้วได้ทักทายได้เห็นหน้าได้พูดคุยกันนะคะ คุณรู้จักกันมาระดับหนึ่งแล้ว ระยะหนึ่งแล้ว ได้พูดได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ซิเห็นแบบนั้นนะ เหมือนกับ ความรู้สึกของทั้งสองฝ่ายนะ เหมือนแบบสนใจซึ่งกันและกัน แต่ว่าเหมือนก็รู้กันในทีนะคะ แต่ไม่มีใครแสดงออกแบบชัดเจนนะ ตอนนี้ซิสมีความรู้สึกว่าคนที่คุณถามถึงเนี่ยเขาเป็นยังไงบ้าง เขากำลังงุ่นง่านกับการทำงานนะ กำลังมีการเดินทางนะ มีการเดินทางอยู่ไม่ติดที่นะคะ อาจจะต้องแบบ ไปดูงานต่างจังหวัด หรือบินต่างประเทศ หรือแบบมีการ เคลื่อนย้ายอ่ะ ไม่ได้อยู่จังหวัดเดิม ไม่ได้อยู่จังหวัดเดียว ไม่ใช่แค่จากบ้านขับรถไปทำงาน จากที่ทำงานขับรถกลับบ้านนี้ไม่ใช่นะคะ แต่มีการเดินทางไกลนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปทำงาน หรือเดินทางไป พักผ่อนต่างจังหวัด หรือ มีการเดินทางเกิดขึ้นอ่ะ เป็นการเดินทางไกลๆนะคะ แล้วคุณกับเขาก็อาจจะมีการได้พูดได้คุยได้บอกกันสัก มาก่อนหน้านี้ไม่นานว่าเออเดี๋ยวจะไปนู่นนี่นั่นนะ หรือมีเรื่องอื่นที่ได้คุยกัน คุณเพิ่งได้เจรจาได้คุยกัน ตอนนี้เขา เหมือนกับว่าไม่ค่อยสบายนะ อาจจะไม่สบายตัวไม่สบายใจ ไม่สบายเป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะ มีภาวะของคนที่ ค่อนข้างมีปัญหา แต่ว่าก็ยังประคับประคองตัวเองหรือยังเอาอยู่ยังพยุงตัวเองได้ ยังสามารถเดินทางไกลได้ แล้วซิสคิดว่าการเดินทางของเขาตรงนี้เนี่ยอาจจะเกี่ยวเนื่องกับปัญหาในชีวิตของเขาด้วยนะคะ ที่เหมือนเขาต้องไปสะสางเรื่องอะไรบางอย่างที่มันคาราคาซังนะ อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการค้าขายที่หรือการทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ หรือ เกี่ยวกับ finance เกี่ยวกับการทำสัญญิงสัญญาได้นะคะ ที่มันเป็นเรื่องใหญ่ๆที่มันเหมือนแบบ เป็นปัญหาหรือแบบหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ชีวิตของเขามีการเปลี่ยนแปลงได้นะคะซิสเห็นประมาณนั้นนะว่าตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือเขาเป็นยังไงบ้างอ่ะขอขยายนะ ซิสว่าเขางุนงุนกับการหาเงินนะคะ หาเงินหาความช่วยเหลือนะ เกิดปัญหาขึ้นในชีวิตเขาจริงๆแล้วนะ แต่เขายังสู้อยู่นะคะ ยังสู้อยู่ ยังพยายามอยู่ในเวลานี้ เหมือนกับมีปัญหาก็หาทางแก้ปัญหานะ อาการนั้นนะคะ หรือถ้าไม่สบายเจ็บป่วยก็กำลังกินไข้ไป เอ้ย กินไข้ <laughs> กินไข้เขาจะกินยังไง เป็นไข้ก็ต้องกินยาไปหาหมออย่างนี้นะคะ เออ ตายแล้วซิสยิ่งพูดมากยิ่งพูดผิด ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรบ้าง โอเค คนของคุณนะ ถ้าสมมติว่าเขาไม่สบาย เดี๋ยวเขาก็หาย ตอนนี้อยู่กันในช่วงพักฟื้นพักผ่อนนะคะ กำลังต้องการความช่วยเหลือ กำลังต้องการคนมาหยอดน้ำข้าวต้ม อะไรอย่างนี้นะ แล้วก็ซิสมีความรู้สึกว่าเขามีหน้าที่ความรับผิดชอบที่ค่อนข้างหนักอึ้งอยู่ในชีวิตนะคะ มีแบบ หลบหลีกไม่ได้ เป็นภาระความรับผิดชอบหนักที่ ต้องทำให้เสร็จ ต้องไปต่อ ต้องจะแบบ ยอมแพ้ตรงนี้ไม่ได้นะคะ และซิสคิดว่าโชคก็เข้าข้างเขาอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดเขาไปเจรจาอะไรที่แบบเป็นการ ขอการ support หรือขอกู้ยืมเงินเนี่ยเขาก็จะได้นะคะ ก็จะผ่านฉลุยประมาณนั้น ก็จะได้โอกาสเกิดขึ้นอีก จะได้หนทางไปอีกนะคะ หรือถ้าเขาไม่สบายเขาก็จะหายป่วยประมาณนั้นนะ โอเค แล้วซิสก็เห็นถึงภาวะของความ เหมือนกับว่าก็ยัง handle ทุกอย่างได้ในชีวิตดีนะคะ บางคนอาจจะกำลังเลี้ยงลูกอยู่นะ บางคนอาจจะกำลัง พยายาม take care ดูแลพ่อแม่อยู่นะคะซิสเห็นประมาณนั้น อ่า ว่าเกิดอะไรขึ้นในชีวิตของเขาตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง ทรงๆสุดๆนะคะ <laughs> ประมาณเนี้ย มีทั้งเรื่อง เรื่องโอเคและเรื่องที่ไม่โอเคสำหรับเขานะคะ แล้วซิสเห็นถึงเรื่องของการเดินทางไกล ซิสเห็นถึงเรื่องการต้องการความช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของการเงินก็เป็นได้นะ อ่ะทีนี้มาดูว่าเขาคิดถึงคุณไหมนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม Temperance หกไม้ เก้าดาบ สี่ไม้ อืม ในเคสนี้นะซิสเห็นเขาไม่โสดนะคะ มีเคสที่ไม่โสดเกิดขึ้นนะ คนที่คนคิดถึงเนี่ย บางคนมีภรรยาแล้ว บางคนมีครอบครัวแล้ว บางคนมีคู่แล้วนะคะ หรือบางคนก็แบบเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว หรือพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ซิสเห็นประมาณนั้นนะ ซึ่งบางเคสบางกรณีก็มีโสดนะคะ แต่ซิสก็เห็น เคสของคนที่มีมีสถานะแล้วเนี่ยขึ้นมาให้เห็นด้วยนะคะ ชัดเจน แล้วเขาก็มีความรับผิดชอบมีหน้าที่ตรงนั้นนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาได้กำลังใจจากคุณนะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าคุณเหมือนน้ำ เหมือนน้ำ เหมือนน้ำใจที่เขาได้รับ เหมือนพลังงานดีๆ เย็นๆ สบายๆ แล้วก็แบบว่า healing เขาได้เนี่ย เขาได้พลังงานตรงนั้นมาจากคุณนะคะ ตอนนี้ซิสว่าเกิดอะไรหลายๆอย่างขึ้นในชีวิตของเขาที่ทำให้เขาเป็นทุกข์อยู่นะ เป็นทุกข์อยู่ จากสิบดาบเมื่อกี้เก้าดาบก็ออกมาตรงนี้ แล้วก็ห้าเหรียญออกมาตรงนี้นะคะ ซิสมีความรู้สึกว่าเขาส่องดูโซเชียลคุณอยู่บ้าง ในเวลาที่เขาว่าง แล้วก็ใน ในเวลาที่เขารู้สึกว่าแย่ๆ เขาก็อยากจะพักเบรกจากเรื่องที่เขากลุ้มอกกลุ้มใจนะคะ ไปส่องโซเชียลคุณดูรูปคุณ ดูคุณแต่งตัวน่ารักน่ารักสวยๆ ไปเที่ยวกับเพื่อนยิ้มสวยๆ แบบเนี้ย เขาก็สบายใจ เขาจับตามองดูคุณอยู่ มองดูคุณอยู่ไกลๆ แม้ว่าคุณจะไม่รู้ตัว ซึ่งมันก็หมายถึงว่าได้ ได้ว่าเขากำลังส่อง ไอ จี ก็กำลังส่อง Facebook คุณ กำลังดูรูปโปรไฟล์คุณวนไปวนมานะคะ ในขณะเดียวกันตัวเขาทำอะไรได้ไม่มากนะ ทำอะไรได้ไม่มาก เพราะจุดนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างล็อกตัวเขาไว้อยู่นะ สถานการณ์นะ สิ่งที่มันเป็นไป หรือไม่ก็เป็นเรื่องของสถานะที่เขามีแล้วนะคะ มันก็เลยได้แต่คิดถึงนะ แต่ take action อะไรไม่ค่อยจะได้นะคะ แล้วมันก็มีความทุกข์ อยู่ในนั้นนะคะ ในความ อื่นๆในพลังงานที่มันดูไม่ค่อยปลอดโปร่งซะทีเดียวนะคะ กับเรื่องของคุณกับเขานะ ถ้าคุณกับเขาเป็นคนโสดมาเจอกันนะคะ ซิสเห็นว่าคุณกับเขาก็มีความรู้สึกที่ชัดเจนต่อกันระดับหนึ่งนะ เพียงแต่ว่าอาจจะมีอุปสรรคอื่นๆมาขัดขวาง ในเรื่องอื่นๆ ปัจจัยอื่นๆนะคะ ทำให้เขากำลังคิดมาก ทำให้กำลังให้เขารู้สึกว่าเขาจะต้องไปแก้ปัญหาเรื่องอื่นๆให้เสร็จก่อนนะคะ ซึ่งเขากับคุณเนี่ยก็มีใจตรงกัน มีความรู้สึกที่เหมือนเหมือนกัน ถ้าคุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณอยู่เหมือนกัน เพียงแต่ว่าเขามีปัญหาเรื่องอื่นในชีวิตที่ทำให้เขาต้องไปคิดไปแก้ ไปจัดการนะคะ อาจจะเป็นเรื่องอื่นที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องงานเรื่อง อ่าธุรกิจการลงทุนอื่นๆนะคะ หรือเรื่องสุขภาพเป็นได้นะ ที่ทำให้เขาเป็นห่วงเป็นกังวล แล้วก็ไม่ค่อยจะแฮปปี้เท่าไหร่ในเวลานี้ แต่ถ้าถามถึงความสัมพันธ์กับคุณนะ เดี๋ยวไปเจาะลึกกันค่ะ เขามองความสัมพันธ์กับคุณเป็นยังไงนะคะ เขามองความสัมพันธ์กับคุณเป็นอย่างไร เขากับคุณเท่านั้นนะ เป็นอย่างไร โอ้ย แปดดาบเจ็ดไม้ คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันนะคะ แล้วก็พยายามปกป้องตัวเองนะ ไม่คุณก็เขาก็ไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดให้เข้ามาในชีวิตง่ายๆ เพราะว่ามีเส้นมีกำแพงนะคะ กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการเปลี่ยนไป พยายามทำอะไรให้มันแบบอยู่กับร่องกับรอย ซิเห็นแบบนั้นนะ อืม โอเค เขามองความสัมพันธ์นี้ยังไง เขามองว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีอ่ะ เข้ากันได้ดีแล้วก็มันทำให้แบบมีความสุขนะคะ มีทั้งความสงบในจิตใจ มีความสุข มีความ ประเทืองปัญญา ประเทืองจิตใจ เป็นการ support ที่ดีนะคะ เป็นการให้แบบว่าเหมือนกับว่าไม่ได้หวังจะได้อะไรตอบรับกลับมา เขาชื่นชมความรักครั้งนี้ เขารู้สึกดีกับมันนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่า มันมันไปต่อลำบากนะคะ มันเป็นแปดถ้วย มันเป็นเจ็ดดาบ เอ้ย เจ็ดไม้ ขอโทษ มันมีเรื่องของการที่จะต้องแบบ ปกป้องบางสิ่งบางอย่าง อาจจะปกป้องใจตัวเอง หรืออาจจะปกป้อง เอ่อ ตัวคุณเองนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็ช่วยคุณด้วยที่จะไม่ทำให้คุณแบบ เอ่อ เยอะจนเกินไป เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะผิดหวัง หรือเดี๋ยวคุณจะเสียใจอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับถอยๆออกมาหน่อย วางระยะให้มันพอดีพอดี เพื่อที่จะได้แบบ ไปต่อกันได้แบบแบบแบบโอเค แบบไม่ไม่หนักใจกันจนเกินไป ไม่ หวาดเสียวจนเกินไปนะคะ เหมือนแบบมีมีความถูกต้องชอบธรรม มีศีลธรรมอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วย มันเป็นรักที่มาพร้อมกับความหวังดีกับอีกฝ่ายหนึ่ง ที่ไม่ได้อยากจับจองเป็นเจ้าของแต่เพียงอย่างเดียว แต่พยายามที่จะปกป้องอีกฝ่ายด้วย ไม่ให้เสียชื่อเสียงเป็นไปได้ ไม่ให้เสียใจเป็นไปได้นะคะ ก็คือเหมือนกับพยายามรักษาระยะของความสัมพันธ์นี้แบบดีๆ ไม่มากไปไม่น้อยไป แล้วก็สามารถที่จะ enjoy ความสัมพันธ์ที่แบบได้เจอหน้ากันได้ทำอะไรร่วมกันเนี่ย ต่อไปได้เรื่อยๆอย่างมีความสุขนะคะ ซิสเห็นแบบนั้นนะ กับท่าทีของเขาที่เขามองต่อความสัมพันธ์นี้นะ โอเค ที่มาดูไพ่ Oracle จะบอกอะไรได้บ้าง ตอนนี้นะซิสมีความรู้สึกว่าคุณอาจจะต้องหาเพื่อน หาเพื่อนคุย หาเพื่อน แก้เหงาแก้เซ็งไปก่อนนะคะ หรือถ้าไม่มีเพื่อนนะ อะไรที่มันหนักอกหนักใจก็เขียนไดอารี่นะคะ คุยกับตัวเอง มีตัวเองเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อที่จะระบายความรู้สึกอัดอั้นตันใจของเราลงไป มันก็จะช่วย healing ตัวเอง แล้วมันก็จะช่วยให้คุณไม่คาดหวังกับความสัมพันธ์นี้จนเกินไป แล้วมันก็จะช่วยให้คุณแบบ ไม่อึดอัดกับความสัมพันธ์นี้จนเกินไปนะคะ ก็คือหาทางออกให้กับตัวเอง ด้วยการเขียนไดอารี่ หรือด้วยการมีเพื่อนมีกลุ่มเพื่อนที่มีความสนใจอะไรคล้ายๆกัน แล้วก็ไปทำสิ่งนั้นเป็นความสนใจตัวเองจากตรงนี้ซะประมาณนั้นนะคะ Allow yourself to receive ก็เหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองเป็นฝ่ายได้รับบ้างนะคะ ได้รับความรัก ได้รับความหวังดี ได้รับความช่วยเหลืออะไรแบบนั้นนะ Perfectionism ในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความคาดหวังนะคะ แต่ในความคาดหวังนี้ มันก็อาจจะทำให้เราแบบเครียดจนเกินไป ปล่อยวางนะคะ ปล่อยวาง ผิดบ้างพลาดบ้าง ไม่ถูกใจบ้าง หรือจังหวะไม่ดีบ้างนะคะ ก็ปล่อยปล่อยมันไป อย่าเอาไปคิดมากนะคะ และถ้าคุณอึดอัดขัดใจมากๆ ก็แบบหาทางระบายกับคนไว้ใจได้หรือเขียนไดอารี่นะคะ แล้วก็เปิดโอกาสตัวเองได้พบเจอกับประสบการณ์ใหม่ๆ ความสัมพันธ์ใหม่ๆ หรืออารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากความสัมพันธ์นี้นะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวใหม่ๆที่คุณอาจจะไม่เคยพบเคยเจอ ก็แบบได้ได้เรียนรู้กับมัน ได้เผชิญผจญภัยกับมันนะคะ ประมาณนั้นนะ สิ่งที่ซิสอ่านให้คุณได้ตรงนี้ โอเค จบแล้วค่ะ มีมาฝากประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปวันนี้ ถ้าอยากไปดูเวอร์ชันเต็มของวันนี้นะคะ ก็อยู่ในกลุ่ม Member ก็ Support Channel ด้วยการสมัครสมาชิกนะคะ ก็อาจจะให้ประมาณค่ากาแฟซิสเดือนละแก้วอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่คลิปนี้จะไปต่อได้ Channel นี้จะไปต่อได้นะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ จบแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย